เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันเพชรรัตน์ ใหม่ชมภูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่จากประชาชนชาวเชียงใหม่เขต1ค่ะ ในฐานะผู้เสนอยติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะดิฉันอยากจะขอสรุปยติสั้นๆค่ะเพื่อที่จะอาจจะสามารถพัฒนาไปเป็นกรอบการทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญในชุดนี้นะคะใน3ประเด็นค่ะประเด็นแรกคือในเรื่องของต้นทุนค่ะ ประเด็นที่2คือในเรื่องของรายได้ค่ะประเด็นที่3คือในเรื่องของผลกระทบค่ะในเรื่องของต้นทุนนะคะเนื่องจากภาคเหนือของพวกเราค่ะเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีต่างๆนานานะคะมีประเพณีวัฒนธรรมและมีประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและผู้คนซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรทำให้เกิดการกระจายอำนาจหรือเน้นการมีส่วนร่วมในการออกแบบ เศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมเป้าหมายจากพื้นที่ขึ้นสู่ด้านบนค่ะไม่ใช่ทำแผนจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างเพียงอย่างเดียวนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือการศึกษากฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ด้วยค่ะ ในประเด็นที่2ค่ะในเรื่องของรายได้ค่ะอยากจะเอื้อประโยชน์เอื้อรายได้ให้กับคนในพื้นที่เพิ่มเงินในกระเป๋าสำหรับคนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำให้เงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชน มีมากเพียงพออีกทั้งยังต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ในประเด็นที่3ค่ะในเรื่องของผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นที่เพื่อนสมาชิกของดิฉันทั้งจากพรรคก้าวไกลและ จากพรรคต่างๆในห้องประชุมแห่งนี้ได้อภิปราย ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่างๆนะคะก็อยากจะให้กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ค่ะได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนไต่ตองให้ถี่ถ้วนและพิจารณาอย่าง ให้สมบูรณ์ให้การศึกษาครั้งนี้สมบูรณ์ที่สุดค่ะไม่ใช่ว่ายิ่งพัฒนายิ่งทำให้เกิดปัญหาสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อมีการพัฒนาค่ะแน่นอนที่สุดค่ะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีปัญหาหรือผลกระทบซึ่งผลกระทบนั้นถ้าเราศึกษาให้ดีเราก็จะหาแนวทางป้องกันหรือว่าแนวทางในการแก้ไข ให้ดีได้ค่ะก่อนที่จะดำเนินโครงการเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือนะคะ ดิฉันอยากจะให้พิจารณาให้ดีค่ะไม่อยากจะให้ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากเขตเศรษฐกิจพิเศษไม่ว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษอื่นๆย้ายที่จากพื้นที่นั้นๆผลกระทบที่เกิดจากพื้นที่นั้นๆย้ายที่มาที่ภาคเหนือมาที่เชียงใหม่บ้านของดิฉันเองหรือมาที่ภาคเหนือบ้านของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน